อืม หน้าตาไม่น่ากินเลย
เหรอ
หน้าตามันเหมือน
หน้าตาดี
ผิวหนังของคนแก่ มันคืออะไรอ่ะ ไส้ถั่วเหรอ
ขนมปังช็อกโกแลต
อ๋อ
อืมออกด้วย
เหรอ เอ้ย เออ อันนี้คือเต้าหู้แล้วก็เป็นน้ำพอนสึ น่าจะอร่อย แม่สนใจขึ้นมาทันทีเมนูนี้ ปกติจะกินยาก ปกติกินยาก นี่สนใจแล้ว สนใจ เอาไปใกล้ๆไหม อ่ะ
เห็นไหม เอง
เดินไปเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เออ เราอยู่ที่สวนซุยเซนจิ คือที่เที่ยวตามรถรางอ่ะ มันก็จะมีบอกอะนะคะ ถ้าเกิดมาซื้ออะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือบัตรวันเดย์เนี่ยนะคะ เราสามารถจะเอามาเป็นส่วนลดค่าเข้าได้ อย่างซุยเซนจิที่มาเนี่ย ค่าลดค่าเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละ นอกนั้นก็เดี๋ยวถ้ามาก็ไปเดินดูกันเองอะเนาะ เออ แผนที่ที่เขาให้มาจากตรงประชาสัมพันธ์อะนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ คือเราเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ พลอยก็เลือกให้พ่อเป็นภาษาไทยไป แต่ว่าถ้าเรากางดูอะ เพื่อแบบจะขึ้นรถรางอะ มันจะดูงงๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแผนที่ใหญ่ใช่ป่ะ แต่ว่าเราสามารถจะขึ้นไปบนรถราง แล้วก็หยิบแผนที่อีกอันนึงที่ดูง่ายกว่านะคะ บนรถรางได้ เขาก็จะมีสถานีบอกไว้เลย ง่ายๆ เป็นภาษาอังกฤษก็มี ภาษาเกาหลีก็มี ภาษาญี่ปุ่นก็มี แต่ภาษาไทยไม่มี
駅前お降りはよろしいでしょうか。
สำหรับคนที่ชอบเดินสวนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์ ไม่ใช่ปราสาทคุมาโมโตะนะคะ ชื่อสวนซุยเซนจิ ถูกหรือเปล่าไม่รู้อะ เวลาที่มาเนี่ย เราก็จะลงรถรางที่สถานีที่ สิบแปด นะคะ ลงมาแล้วก็เดินมานิดหน่อยดูตามป้ายบอกทางมานะไม่ยาก สบายๆอยู่ได้ไปเลย ถ้าใครชอบก็อยู่ไปเลยยาวๆ อะไร คนอะไรเนี่ย เมื่อเราเจอตู้ไอติม นี่ เราเคยกินกับแม่แล้ว แต่ว่าแม่ไม่ชอบนะคะ แม่บอกว่ามันหนืด โคนมันหนืด พวกแป้งอย่างเงี้ย แต่พลอยชอบมาก พลอยจะมาดูว่าสำหรับตู้นี้มันหนืดหรือเปล่า
กดแล้ว
แล้วพลอยจะตามหาไอติมหนืด เดาว่าอันนี้น่าจะหนืดได้ที่ ลองมาแกะดูว่า มันก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นแค่ไอติม ถ้าเกิดกรอบนี่ไม่ชอบเลย ฮึบ หน้าตามันน่ากินมากเลยนะ นี่ อืม ถ้าใครชอบแบบกรอบขอให้ผ่านไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบหนืดแล้วก็ ให้กินอันนี้ได้ จากตู้นั้น
มันไม่ค่อยชัดเลย
เหรอ
ชัดไหม
อ๋อ มัน มันได้แล้วแหละ อันนี้มันไม่มีปัญหาในการแบ่ง เพราะว่าช็อกโกแลตอะ มันเป็นล็อกๆ
อืม
อืม อ่ะ นั่นไงเห็นไหม หักอย่างง่ายดายเลย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีร้านที่ปิดอยู่เยอะ แต่ว่าถนนช้อปปิ้งอันเนี้ยไม่ได้พลุกพล่านเท่ากับอีกอันหนึ่งอะ <chuckles> พลอยไม่รู้ว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรหรอก แต่ว่าท่านมารถรางคุมาโมโต้เนี่ย จะเป็นสถานีสุดท้ายเลย ยี่สิบหก นะคะ ก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งเหมือนกัน แล้วก็คน คือด้วยความที่คนมันไม่เยอะอะ มันก็เดินได้ง่ายๆนะ ดีดี แต่เดี๋ยวเราจะไปอันที่คนเยอะๆด้วย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปราสาทคุมาโมโต้ พี่พรบอกว่า พลอยถ่ายวิดีโอพูดมาด้วยสิ พี่ชายนะคะ เป็นคนที่คอยกำกับอยู่ให้ถ่าย แต่ว่าพอพลอยเริ่มถ่ายวิดีโอแบบพูดปุ๊บ พ่อแม่ก็คือหันมาทำหน้างุนงงฉงนสงสัย จากคนอื่นไม่สังเกตก็กลายเป็นสังเกตขึ้นมาเลย แม่อาจจะคิดว่าคุยโทรศัพท์อยู่ แต่ไม่ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ข้างบนนี้ไม่มีใครแล้ว ห้างนั้นปิดแล้ว ตอนสองทุ่มแล้วพนักงานกำลังเก็บของอยู่นะคะ ส่วนร้านสะดวกซื้อ Family Mart ในสถานียังเปิดอยู่ แต่ว่าร้านอื่นๆที่ขายอาหารน่ะ ก็ปิดแล้วนะคะ สองทุ่ม รถราง รถรางก็ยังวิ่งอยู่ แต่ไม่รู้ว่ารอบสุดท้ายกี่โมงบางทีเราก็สงสัยนะ เวลาเรามาเที่ยวเนี่ย ว่าเราจะแต่งหน้าไปทำไมเหรอ ในเมื่อแมสเราก็ต้องใส่ หมวกเราก็ต้องใส่ เพราะ เพราะอะไร เพราะว่าแดดมันแรง แล้วแว่นเราก็ต้องใส่ แล้วก็เหลืออะไรที่โผล่มา คิ้วมั้ง น่ากินนะ พลอยอ่านมาในเว็บเขาบอกว่าเมืองคุมาโมโตะเนี่ย ถือว่าน้ำอร่อยที่สุดในทุกๆเมืองนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น พลอยก็เลย ซื้อน้ำเปล่ามา เป็น mineral water นะ เดี๋ยวจะดูซิว่าอร่อยจริงเปล่า มันก็มีความแบบรสแบบ เขาไม่รู้มันเรียกรสอะไรอะ รสปลาปลา <laughs> เหมือนน้ำแร่ที่เรากินทั่วไปแหละนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแบบติดค้างอยู่ในปากนิดนึงอะ เออ ก็กินรสชาติเหมือนน้ำกรองอะ <laughs> บอกไม่ถูกอะ แต่ แต่มันมีความติดค้างอยู่ในปากเยอะพอสมควรอะ เออ แปลกดี ลองดูนะ แต่ว่ารสชาติดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ คนอื่นอาจจะรู้ แต่ไปไม่รู้ จริงๆนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะดูปราสาท เราแค่ต้องการดูซากุระเฉยๆ
ใช่
เราก็เดินตรงนี้ได้สิ
ได้
คือมันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็มีให้ดู
เยอะแยะหลายทางเลือก
ไม่มีคนดีอันนี้นะคะ เดินจากสถานีซากุระมาจิ ตรงมาเรื่อยๆเลยอะ พอลงรถรางแล้วก็แบบตรงมาเรื่อยๆ ไม่ได้ข้ามไปฝั่งห้างอะ เว้ย แมงแมลงแมลง เราก็จะเจออันนี้เลยพลอยกำลังเดินกลับไปที่สถานี ระยะทางประมาณสองโล สองโลกว่าๆนะคะ ไม่น่าจะเกินสองโลครึ่ง แต่อย่างชิลอ่ะบอกเลย เดินริมน้ำไปเรื่อยๆนะ จากเมื่อกี้ที่เราเจอต้นซากุระเยอะมากเลยใช่ปะ เป็นอุโมงค์ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆตามทางเดินนะคะ เดินแบบทางซ้ายมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะไปที่โผล่ที่สถานี แล้วก็โผล่ที่โรงแรมเราด้วย เพราะว่าโรงแรมเราอะ มีแม่น้ำอยู่ข้างหลังก็คืออันนี้แหละ แต่ว่าเดินตอนกลางคืนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ เริ่มมาเดินสักแบบห้าโมงอะไรเงี้ยกำลังสบายนะคะ มันมีอยู่สองทาง คือข้างบนกับข้างล่าง ถ้าเราลงไปข้างล่าง เราเจอทางขึ้นตรงไหน <laughs> เราจะเสี่ยงดีหรือไม่ หรือเราจะเดินข้างบนไปดีอะ เฮ้ย เราเดินข้างล่างเลยกัน นี่ เสี่ยงไปด้วยกัน แต่มันไม่มีใครเดินเลยอะ <laughs> หรือว่ามันไม่มีทางขึ้น เออ ขึ้นไปเดินข้างบนแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไกลๆนั้นมี มีคนจูงหมามา แต่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหน ฝั่งเราหรือว่าฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะ ยืนสังเกตการณ์ก่อน มีทางขึ้นน่ะ ลองแล้วกัน ไป ตอนนี้พลอยลงมาเดินข้างแม่น้ำแล้วนะ มันมีทางขึ้น ไม่เป็นไร เราเห็นคนจูงหมาอยู่ข้างหน้าด้วย เรารอดแหละ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้ว คือ ถ้ามาเมืองคุมาโมโตะอะแล้ว ไม่ได้แบบนีดว่าจะต้องไปปราสาทคุมาโมโตะอะ ถ้าอยู่จนเย็นนะ โซนพวกแบบริมน้ำแบบเนี้ยมันก็ชิลมากๆเลยนะ เออ มาเดินก็รู้สึกแบบ ผ่อนคลายดีได้ซึมซับบรรยากาศนะคะ สำหรับใครที่ชอบเดิน เห็นปะ เจ้าหมานั่น มาเดินเล่น สงสัยมันจะได้เดินแถวนี้ทุกวันดีๆ เนี่ย เออ ก็มีดอกไม้เอ่ยอะไรเอ่ยนะ ให้เราดูได้ ตอนนี้พลอยมาเดินอยู่ก็เวลาประมาณ ใกล้ๆจะหกโมง แดดก็คือยังพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ถ้าเดินมาก็น่าจะ หันเข้าแดด แต่ก็ลมมันเย็นอะนะ มันก็ เดินได้แหละ พลอยจำรถ ไถคันนั้นได้ เดี๋ยวเราก็จะถึงแล้ว สะพานตรงนั้นคือที่ที่แบบเลี้ยวไปทางขวาแล้วก็จะเจอสถานีรถไฟนะคะ ตรงนี้แมลงโคตรเยอะอะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นป่ะนะ แมลงเล็กๆอะ แบบ เยอะมากเลย คิดเลยว่าจะเดินผ่านตรงนี้ไปดีไหม ขึ้นไปดีกว่า เมื่อกี้พลอยเช็ค Google Map ดูแล้ว จุดที่พลอยเดินมา สตาร์ทที่เดินมาใช่ปะ จาก ตรงนี้ จากตรงนี้พลอยเดินมาทางนี้ แล้วพลอยก็ ตรงมาทางนี้มั้ง แล้วพลอยก็มาเจอซากุระที่เยอะๆอะตรงนี้ แล้วพลอยก็เดิน เดินตามทางมา เดินตามทางเลียบแม่น้ำมา เดินมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ ระยะเวลา เอ้ย ระยะทางทั้งหมด สองจุดสอง กิโลเมตรนะคะ จากเลขแปดมาถึงตรงนี้ ก็โอเคนะ